เช้าตรู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สาม แล้วสำหรับการเริ่ม Kick Off โอนเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางและกลุ่มคนพิการนะครับ จะเรียกว่าดิจิตอลวอลเล็ตก็ไม่ถูกทัศเดียวนัก เพราะว่า เป็นการโอนเงินสดเข้ากระเป๋าของประชาชนโดยตรง ดังนั้นจึงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับระบบดิจิตอลนะครับ ก็คือเป็นโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารปกติธรรมดานี่แหละ เอาล่ะวันนี้เป็นวันที่สามที่จะมีการโอนเงินสำหรับ ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข สี่ห้าหกเจ็ด สำหรับที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีประชาชนเข้าไปรอกดเงินที่ธนาคารกัน คึกคัก อย่างมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวรอตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ก็ได้มีผู้สื่อข่าวไปทำข่าวที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารต่างๆกันตั้งแต่เช้า บางคนมีเงินติดบัญชีแค่ สิบ บาท พอได้เงินมา หนึ่งหมื่น บาท ก็กดเงินมาร้องห่มร้องไห้ดีใจกันยกใหญ่ สำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท สำหรับบางคนก็รู้สึก สบายๆชิวๆไม่ได้ตื่นเต้นดีใจอะไร แต่สำหรับ บางคนนั้น หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินที่มีค่ามหาศาลมากในยามที่เขาจำเป็น ดังนั้นเงิน หนึ่งหมื่น บาทแต่ละคนมีค่าไม่เท่ากันนะครับ เอาละวันนี้เป็นวันที่ รัฐบาลจะเริ่มจ่ายเงินสำหรับ ตัวเลขหลังบัตรประชาชนเลขสุดท้ายที่มีตัวเลข ห้าหกเจ็ด ส่วนในเฟส 2 ที่ประชาชนทั่วไปได้มีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วนั้น นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้ออกมา ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆการตรวจสอบรายชื่อนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่อยากประกาศณเวลานี้ เพราะว่าจะทำให้มีการสับสนระหว่าง เงินที่แจกอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ จึงไม่อยากให้มีการสับสน แล้วก็ จะเป็นการทดสอบระบบ Digital Wallet จริงๆ ต้นปีหน้า ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ปีนี้แน่นอนครับ สำหรับประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้ว ไม่ได้รับเงินปีนี้แน่นอน เพราะว่าระบบนั้นคงจะไม่ทัน ซึ่งจะมีการทดสอบระบบอะไรต่างๆกันตรวจสอบ หลายสิ่งหลายอย่างกันใน ต้นปีหน้าก็คือคิดว่า จะเสร็จเรียบร้อยจริงๆนะครับ จริงๆน่าจะเป็นปลายไตรมาสแรกก็คือประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก็ได้มีการแย้มออกมาว่า จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเฟสแรกหรือไม่ หรืออาจจะเป็น ห้าพัน บาทก็ต้องมาดูตอนนั้นอีกทีแต่ก็ได้ยืนยันว่า รัฐบาลมีเงินพร้อมอยู่แล้วนะครับซึ่งก็มีข้อสงสัยว่าในเมื่อมีเงินพร้อมอยู่แล้วได้แถลงนโยบายไปแล้วว่าเป็น หนึ่งหมื่น บาทแต่ทำไมถึงเป็น ห้าพัน บาทอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับก็รู้สึกแปลกๆนิดๆนะครับแต่ยังไงก็ขอให้โครงการนี้เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วอย่าให้มีอะไรติดขัดเพราะว่าประชาชนที่รอเฟสสองอยู่ ก็มีความจำเป็น ต้องใช้เงิน เหมือนกันนะครับ ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าต่อไปอย่างไรก็จะ รีบมาแจ้งข่าวกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ